ดีครับผม Nicky GameZ นะครับก็วันนี้ผมจะมาแจกไม้ครับเวอร์ชัน 0.7.0 ตัวเกมปลดล็อก skin แล้วก็ texture pack นะครับก็พวก skin แบบนี้ก็จะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันปลดล็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin Campfire Tales หรือว่า Minecon 2016นะครับไหนอันไหนวะ ช่างเถอะครับมันก็ใช้ได้ด้วยกันนะครับคุณจะใช้อันไหนก็ได้ถูกแล้วผมจะใช้อันนี้อันนี้ก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็มี texture pack นะครับเนี่ยครับ texture pack แล้วก็มี texture pack หลายอย่างนะครับ แล้วแต่คุณใช้อันไหนครับแต่ผมชอบใช้อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับคุณก็กดตรง activate this texture pack ไปครับ ถ้าเกิดมันช้าคุณก็รอนะครับ พอสมมติว่าคุณจะใช้ texture pack ใช่ไหมครับให้คุณกดตรงนี้มันก็จะเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณก็กดไปแล้วก็กดตรงลบนะครับเนี่ย ก็ผมจะให้ดูแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละครับก็เหมือนในคลิปก่อนๆนะครับนี่ผมมาแจกในเวอร์ชันเก่านะครับ ที่ว่ามันปลดล็อก skin นะครับ ก็เอาเกือบบอกเกมแล้ว ก็เราจะเอาโลกนี้แล้วกันนะครับผมเขียนสร้างใหม่นะครับ ก็รอแป๊บนึงครับ ก็ตอนนี้ผมก็600 sub แล้วนะครับ ก็ ผมขอสัก1,000 sub นะครับ ผมก็จะจัด กิจกรรมแน่นอนครับนี่ครับเมื่อเราเข้ามานะครับ ทุกคนเห็นไหมครับผมถือ TNT อยู่ครับตอนนี้ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปไม่ว่าพวกบล็อกพวกดินแล้วก็ พวกม็อบหรือสัตว์อะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ item block หรืออะไรก็จะเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนนี่ครับ ดูไข่ spawn นะมันก็จะเปลี่ยนไปครับ แล้วก็ไอ้เจ้าสุนัขก็จะเปลี่ยนแบบนี้ครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็หรือคุณจะใช้อันอื่นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับ Ender Chest เป็นไงครับ Ender Chest ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนไปครับ ก็เปลี่ยนไปเฉพาะ item อื่นๆนะครับ ก็ลิงก์เกมนี้ก็อยู่ใต้คลิปนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กันด้วยนะครับ ก็ขอสักประมาณ100ไลค์หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็กดให้ผมหน่อยครับ กดไลค์ก็ ผมไม่เคยมีไลค์ถึง100นะครับ ก็กดให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ